สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับการสอนคณิตศาสตร์ระดับชั้นม.1 นะครับ อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ฐาน แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยสำหรับคลิปนี้เราก็พูดถึงการคูณจำนวนเต็มนะครับ ทีนี้เรามาดูการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก มันก็แค่เป็นการคูณที่เราคุ้นเคยถูกไหม อย่าง2คูณ12เนี่ยถ้าความหมายการคูณเรื่องของมันจริงๆคืออะไร2คูณ12เนี่ยจริงๆมันก็คือ ถ้าลองมองย้อนไปถึงตอนที่ว่าเริ่มเรียนการคูณใหม่ๆนะมันคือเป็นการบวก ซ้ำกันถูกไหม2คูณ12ก็ออกมาเป็น12บวก12ได้เป็น24แต่อันนี้เรา รู้อยู่แล้วล่ะอันนี้คือแค่ทำให้ดูเฉยๆว่ามันมาจากการบวกได้4คูณ9เราท่องสูตรคูณกันมาแล้วมันเป็น6ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปจริงๆก็คือ4คูณ9เท่ากับ9บวก9บวก9บวก9ไม่เป็นไรพวกนี้เราสูตรคูณกันมาแล้วไม่มีปัญหา ง่ายๆ ทีนี้การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ เราสามารถหาผลคูณที่ได้จากการ ใช้ความหมายของการคูณและการบวกจำนวนเต็มลบ ถ้าเกิดว่ามองใช้ความหมายใช่ไหมมันจะออกเป็นแบบนี้3คูณด้วยลบ11ก็จะเป็น ลบ11บวกกับลบ11บวกกับลบ11ไปลองบวกดูนะ มันก็จะออกมาเป็น ลบ33นั่นเอง ที่จริงการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ย ผลคูณเนี่ยมันจะออกมาเป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่าสัมบูรณ์เท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้น ก็ง่ายๆเราเอา3คูณกับ11ก่อน แล้วก็เอาเครื่องหมายลบมาใส่ทีหลัง แค่นี้แหละ ที่คล้ายๆกันอีกอันหนึ่ง การคูณจำนวนเต็ม ลบด้วยจำนวนเต็มบวกเรา สามารถพิจารณาผลคูณจากแบบรูปได้ลองดูนะ เราลองย้อนดูนะ2คูณ9มันเป็นเท่าไหร่8ใช่ไหมย้อนกลับมา ย้อนลงมา1คูณ9ได้เป็น9แสดงมันลบ9ลงมาใช่ไหม0คูณ9ได้เป็น0แสดงลบ9ลงมา ลบ1คูณ9ได้เท่าไหร่ เราลองลบ9ลงมาก็เป็น9ลบ2คูณ9ลองลบ9ลงมาลบ9ด้วยลบด้วยลบ9ก็เป็น เฮ้ยลบ9ลบด้วย9ก็เป็น ลบ9บวกกับลบ9ถูกไหม ก็เป็นลบ10ไปนั่นเอง ตอบของลบ2คูณกับ9ก็เป็น ลบ18ที่จริงการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ย จะได้ผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่าสัมบูรณ์เท่ากับผลคูณ ของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้น ไอ้ที่ทำเขียนมาเนี่ยมันก็แค่ที่มาเนาะแต่ว่า เดี๋ยวตอนสรุปสุดท้ายเดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีนึง การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ยเราสามารถหาผลคูณจากแบบรูปแบบนี้อ่ะ ลองย้อนดูนะ2คูณกับลบ7อันนี้เราได้เป็น ลบ14ถูกไหม1คูณกับลบ7อันนี้ได้เป็นลบ7แสดงว่ามันเพิ่มมายังไงบวกมา7 0คูณกับลบ7อันนี้ได้เป็น0อันนี้แสดงว่าบวกมา7ตัวถัดไปเราต้องบวกไป7ก็คืออันนี้อ่ะลบ1คูณกับลบ7เท่ากับ0บวก7ได้เป็น7บวก7ไปอีกลบ2คูณกับลบ7เอา7บวก7ได้เป็น4ลบ3คูณกับลบ7อันนี้เอา14บวก7ได้เป็น21ตอบของลบ3คูณกับลบ7ได้เป็น21การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ย ผลคูณของมันจะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวก ที่มีค่าเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้น คือเราเอา3กับ7คูณกัน แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกไป ทีนี้ถ้าสรุปคร่าวๆนะ คือ เวลาคูณเนี่ย ถ้าเป็นการคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก ดูนี่ดูตามนี้ ถ้าบวกคูณกับบวกใช่ไหม ผลลัพธ์มันออกเป็นบวก ลบคูณกับลบผลลัพธ์มันออกมาเป็น ลบเอ้ยเป็นลบออกมาเป็นบวก ถ้าบวกคูณลบ ผลลัพธ์ออกเป็นลบ ลบคูณบวก ผลลัพธ์ออกเป็นลบคือเอาง่ายๆ เครื่องหมายต่างกันน่ะ คูณกันเสร็จปุ๊บ คำตอบออกเป็นลบ ให้คูณกันตามปกติก่อนโดยไม่สนเครื่องหมายแล้วก็ใส่ลบเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องหมายมันเหมือนกันคือบวกกับบวกลบกับลบแบบนี้ คูณกันแบบไม่สนเครื่องหมายก่อน แล้วก็ใส่บวกให้มัน แค่นั้น ตัวอย่างนี้แล้วกันอะ ลบ อ่ะ2คูณ3อ่ะดูมันเป็นขั้นเนาะ มีวงเล็บแรกก่อน2คูณ3ได้เป็น6มาดูวงเล็บนี้ครับลบ4คูณลบ5ได้เป็น เรา4คูณ5ก่อนได้เป็น20ใช่ไหมอ่ะลบกับลบคำตอบออกเป็น บวก เป็น ลบ4คูณลบ5ก็ได้เป็น20 อ่ะ6คูณกับ20ได้เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น120นี้คูณกับลบ6 120คูณกับลบ6เครื่องหมายต่างกันคำตอบต้องออกเป็นลบถูกไหม ทีนี้เราคูณปกติก่อนได้เป็น720แล้วค่อยใส่เครื่องหมายลบให้มัน ว่าการคูณจำนวนเต็มเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยไปลองทบทวนดู แต่ถ้าเกิดว่าทบทวนแล้วยังงงอยู่ก็สามารถเข้ามาสอบถามเข้า มา พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันนะครับสำหรับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ